สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องก็สู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับนี่มื้อนี้มายามมองคือเก่าแล้วครับเพราะว่าซุมื้อผมก็บ่ค่อยได้ไปทางไหนครับหากินก็บ่ได้หาครับนี่นะ รับจ้างไถนาครับนี่ มื้อนี้ก็ต้องไปต่อคือเก่าครับ แต่ว่าก็มายามมองก่อนครับนี่บ่มีกับข้าวครับ ไปครับเดี๋ยวผมสิพายามครับเอ้ยพอได้ปนบ่ ผมก็มาใส่คำแห้งแล้วครับนะ กลับจากไถนาครับ มิดซีรีเลยครับโกกหลัก น้ำก็ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้องอากาศมันฮ้อนแห้งครับ ท่านเห็นหยังเลยครับนะ เงียบมิดซีรีส์ไปเหรออู้ นี่ครับปลาบูสองตัวเลยครับนี่ อือ ปลาขาวครับนะ สามสี่ครับ โอ้ถึงห่างครับพี่น้องมา ไปละจึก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 โอ้นี่ครับ ปลาขล่ามครับนะ ใส่ยังยึกอยู่ใส่ โอ้ปลาขะแยงครับ นี่ปลาขล่ามครับนี่ ใส่ โอ้ตายแข็งเกเดียเลยครับ ปลาเลียนตำแห้งพี่น้องมัน ติดอยู่ติดพูนครับเลาะ เถื่อมันติดอยู่ขาวครับ มื้อนี้นี่เลียน บักติดดินเลยครับ ใส่โอ้ ปลาขล่ามครับ ใส่ นี่ตัวนึงครับ ก็ใส่ไว้สามหัวคือเก่าครับ พอได้ป่นครับ โอ้ปลาตองครับพี่น้อง โอ้ยเงียบแท้ตื่นๆ นี่ครับเห็นสองตัวครับอยู่นี่โอ้ปลาหยังมายำหัวหายหมด นี่ครับปลาสูตรใหญ่บ่ครับ กบหัวขาดเลยครับ สุดแล้วครับมองหัวนี่ นี่ครับถือว่าถือแน่อยู่เด้อครับ พอได้ต้มอยู่หรอวัง บ่ขาดต้มหรอกครับ ตัวนี้เป็นหัวที่สองนะครับพี่น้อง ตัวนี้สามเส้นครับนี่ โอ้มิดซีรีส์ ขนาดมองทียังไม่ถือครับพี่น้อง มันบ่เลียนครับ มือมันเลียนมันก็ถือถือครับ โอ้กำลังเห็นตัวหนึ่ง โอ้หลอดซ้ำ ปลาได้หน่อยแห้งตัวนี้ ครับ เออมองก็ขาดหมดแล้วครับพี่น้อง มีตะปองขาดเลยมอง ไอ้ เออ มีแต่ปลาซิวฝีมันเลยถือมอง ขาบมองใต้เจเดียอยู่ครับ โอ้ปลาเสื่อมครับนี่ ปลาเสื่อมกับปลาพี่อ้ายครับนี่ เออ ปลาเสื่อมตัวนี้ก็แข็งเลยครับนี่ โอ้ยมันหลวด <laughs> ปลาคุลามหน่อย พอได้ปนอยู่ อื้อ ป้าเหนียวใดมา คุบ ขาดหมด ครับ ปลาคุลามครับนะ นะ ห้อยหลอดหลายเถอะ ถือปองขาด เอ้ย ปลาคุลามหน่อย ใส่ยึกยึก อืม อืมครับ ปลาคุลามหน่อย ดินเต็ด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 ดิ เออ เกี่ยวมวนคักมวนเนี่ย โอ้มาทางนี้คือเงียบ โอ้นะครับเห็นตัวหนึ่งครับ เกี่ยวจุด แข็งเกเดียครับ มันนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ โอ้ถือหอดกุ้ง สุดไปซื่อๆครับนี่ ว่าก็ได้หลายเติบอยู่ครับนี่ พอต้มพอป่นอยู่ครับ แนวบ่ได้ใส่เหยื่อครับถือซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วครับ นี่ครับ ผมจะย่ำสี่เส้นครับบัดครับพี่น้องปลามองก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ปลางามๆอยู่ครับ จะได้แม่บ้านเขาแวะไว้ครับผมก็สิไปไถตัวครับนี่จนไข่ปลาครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ